พออีกแล้วพี่น้องเห็ด
เฮ็ดหยังอะ
เห็ดดิน
ดินเหรอ
เห็ดดินอ๋อ
พักแล้วเอาเอามา
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาพบกับแอดมินอีกแล้วค่ะมื้อนี้เป็นบ่คะหาเห็ดค่ะพาเที่ยวป่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เข้ามาหาเห็ดกัน เพราะว่า อยากลองเบิงค่ะบ่เคย <laughs> มาน้ำหนาเพิ่นไปเข้าไปหากันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่
มาหาเห็ดกันพี่น้อง คนทีมงานครับคนหนึ่งทีมงานมันแม่นเห็ดกินได้บ่นี่เอาเฮียเบิ่งกันน่ะมันแม่นเห็ดกินได้บ่อยู่โพนนี่
ดอกที่หยังเออ
เห็ดหยัง
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่
เห็ดหยังครับ
ดอกไข่
เห็ดเขาไข่
อืม
อันนี้แม่นเห็ดเขาไข่บ่
อันนั้นเฮ็ดดิน
เห็ดดิน
กินได้เหรอ
เห็ดดินไม่เอาก็ได้เห็ดดินกินได้ด้วยเห็ดดิน
แม่นบ่
อืม
หึมัน
นี่ดอกหนึ่ง
เออ
แม่นจัง
ต้น
เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน
ดินที่ขอไข่ขอไข่ตัวแอน
เห็ดเขาไข่บ่
อืม
อืม
เห็ดเขาไข่เอา
นี่ดอกหนึ่งสิ
ไปเบิ่งให้ผมกันนะเพราะว่ามีอีกดอกหนึ่งโอ้คือดอกจูมดีแท้
อืมพ่อมีกำลังใจหาอยู่
กูมันใหายแล้วมันเป็นว่าเขาที่ตน
ไปให้แล้ว
เนาะหลังจากย่างหามาโดน
นี่พี่น้อง
โอเคครับ
เราเฮ็ดงานที่เป็นแล้วเขาราคานี่เขาอยากมาหาพี่เอ้ยแต่เขาจะคิดดอกเก้าดอกเขาก็ดีใจดอกเขาก็ให้มาเนี่ยเป็นลูกเป็นหลาน
พูดดิ
อืมเออ
พูดดิ
อันนี้เฮ็ดแดง
อืม เฮ็ดแดงบ่
อืม
เอ้ย มาแล้วพี่น้องพี่น้องพอแล้วพอแล้ว
เฮ็ดแดงมันอยู่มันอยู่จังไหนอ๋ออยู่จังซี่บ่อืม
ฮะเดี๋ยวเบิ่งอีกสักรอบก่อน ขออนุญาตเด้อ ขอหน่อยเด้อจ้าโอ้
โอ้เฮ็ดแดงติได้ทีละดอกสองดอกก็เอามันมักกินน้ำพ่นตัว เห็นล่ะเห็ดเห็ดแดงบ่
อืม
น้อยๆดอกแต่ก็ได้คือเก่า
โอ้มันเฒ่าแล้ว เอาอยู่บ่
เอาโลด
เอาอันหนึ่งใส่เลยเร็วๆเลย
มันเฒ่าแล้ว
ใส่ตะกร้านี่นี่
อืมว้าวพี่น้องโอ้โหโหโหอ๋อ มันเฒ่าแล้ว
อืมอืม
ไม่เข้าหรอก
อืม
แถวนี้พอมีอยู่
เฮ็ดแดงเนาะ
อืมอะต่อต่อ
ใช่เหรออ่าโอ้พี่น้องพ่ออีกแล้วจ้า งามจ้ะงาม เอาเลยค่ะเราต้องเอาไว้เป็นเครือด้วยกัน
ยังเป็นเชื่อป่ะ
จ้าไปเชื่อไว้
อนุรักษ์ไว้
แมนอุ้ย
โอเค
โอเค
เอาเลยเราเก็บเชื้อไว้ให้เกิดต่อไป
จ้ะ
โอเคขยายต่อไปเฮ็ดหยัง
จ้ะเหนียวว่าเฮ็ดเฮ็ดผึ่งแข็งเฮ็ดผึ่ง
แค่นบ่
นั่นแหละ
อืมกินได้บ่ไอ้เหี่ยวฮะ กินได้บ่เพิ่งกันนะ
อืม
ได้
กินได้บ่
อืม
กินได้ครับเอาเก็บ
แม่นบ่
ดอกไม้มันเอาไว้ซะเนี่ยมันมีดอกหนึ่งบ่
มึงดีๆ อืม
ผม
เอาไว้นั่นแหละ มันเป็นเชื้อดอกน้อยๆมันเป็นเชื้อต่อไป
แม่นบ่
เป็นเลยเชื้อละมันอยู่จังไหนล่ะ
โอ้ยดอกงามบักคักพี่น้อง
อืม
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
ขอเด้อโอ้ยอวบอวบสวยๆงามๆพี่น้องเห็ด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 ดิน
ที่แล้วได้เฮ็ดเสียเลย
พออีกแล้วพี่น้องเห็ด
เฮ็ดยังล่ะ
เห็ดดิน
ดินเหรอ
เห็ดดินโอ้ย
พักแล้วเนาะ
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ยเอ้ยมาลองกองแกง เอาคือเก่า เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงอืม